เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรวม3คุณสมบัติที่โดดเด่นในหนึ่งเดียว ดูแลสุขภาพดวงตา บำรุงสมอง ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันอาการเสื่อมที่มักจะเกิดกับตา เช่น ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อหิน ตาเสื่อมในคนสูงอายุ สายตายาว ไม่ว่าจะเป็นภาวะจอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการใช้งานหนัก ตาแห้ง วุ้นในตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ เราคัดสรรวัตถุดิบที่ทรงประสิทธิภาพส่วนผสมที่ลงตัว ผ่านกระบวนการนาโนเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงงานผลิตที่สะอาดปลอดภัย ได้รับมาตรฐานระดับสากล แนวคิดก้าวล้ำ เทคโนโลยีระดับแนวหน้าพัฒนาไม่หยุดยั้ง ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของคนในยุคปัจจุบัน ซื้อหนึ่งได้ถึงสาม บำรุงสายตา เพิ่มพลังความคิด พิชิตอนุมูลอิสระ โทรด่วนหาเราตอนนี้ ทุกคำถามมีคำตอบ
มันแบบสายตามันฟางอะค่ะ มันมองไม่เห็น
ตาฟางมองไม่เห็น
มองไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็หมอเขาก็จะให้ไปส่งไปทำเปลี่ยนเลนส์ไม่มีคนดูแลก็เลยต้องได้ ฟังยานี่
ครับ
ก็ ตอนก่อนนอนแล้วก็เช้าเย็นนะคะ ก็อาการอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะก็ปกติดีค่ะมองเมื่อก่อนนี้นะคะมันน้ำตามันจะไหลอะ
ครับ ปกติ ครับน้ำตาจะไหล
น้ำตามันจะไหลเรื่อยๆไหลบ่อย
อื มครับ
แล้วตอนนี้น้ำตาก็ไม่ค่อยไหลแล้ว
ครับ
แล้วก็ มองไปเนี่ยนะคะไอ้ที่ขี้ผงขี้เผิงมันก็ไม่มีแล้ว
ครับ ที่มัน
แล้วทีนี้ลายมือเนี่ยก่อนนี้มันก็มองไม่เห็นลายมือนะคะตอนนี้ก็
มองไม่เห็น แต่ตอนนี้เห็นแล้ว
มองเห็นลายมือตัวเองเนี่ยค่ะ
อ๋อครับอืม
เดี๋ยวเราก็ ขอให้เราใช้ยานี้ให้เรามีชีวิตเราจะอยู่อีกสักกี่วันเดี๋ยวเราก็ตายเราไม่ไปทำแบบไอ้เปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรอะค่ะ
อ๋อครับ เปลี่ยนเลนส์อ๋อครับผม
ก็จะใช้นี่ตลอดไปค่ะ
ครับครับ